เย่ ยองจูเซโย ยองเซโย อาริกาโตโกไซมัส yeah อาริกาโต สวัสดีครับเพลงนี้วนอยู่ทั้งวันแหละ มันมีความกลิ่นอายแบบแบ็คพิงก็ใช่แหละมัน วาย จี เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนเข้าใหม่นะครับ ไอ้หนุ่มเสื้อขาว อืมตีเสื้อขาว ผมยาวไปนิดนึง คืออยากตัดเหมือนกันแต่ยังไม่มีเวลาตัดเดี๋ยวให้ตัดทีหน้า ไม่งั้นก่อนสงกรานต์ผมจะ ตาย สวัสดีครับคุณมาชิ เพลงดีใช่ไหม เต้นได้ยัง นี่ไง Get Get them all สักอย่างจะไม่ได้ อย่าแย่งเต้นอืม อันนี้ว่าอันนี้คือแค่มองมันผ่านนะไม่ไม่ได้เจาะลึกเลย เอาเท่าที่จำได้โอ้มอไซค์แว้นฉ่ำมากเลย นารุกะ สวยมากเลยอะที่ผมถามพี่อะโอ้ เรามาเพลงเราดีกว่า วันนี้คนไลค์เยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าสามสามคนวะมีพี่ต่อมีน้องแตม มีนี่ก็มีเจ้าประจำ <laughs> คนหนึ่งอยู่ อันนี้ผมไลฟ์ดึกมันไม่ตรงตามเวลาอะไรพอดีผมไลฟ์ตั้งแต่ สามทุ่มอะไรอย่างงี้ ที่ผมควรนอนแล้วแหละเพราะพรุ่งนี้เช้าเช้าอยู่เหมือนกัน ควรนอนนะจ๊ะเนี่ย เนี่ยแหละ ผมไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนกินอะไรพูด เอาที่มันหาซื้อง่ายอะ อะไรหาซื้อง่ายสุดก็ต้อง อมซ ใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ต้อนหน้ามาแทงตามากเลย คือต้องตัดก่อนสงกรานต์จริงๆนะเพราะว่าไม่งั้นผมจะตุยได้นะครับเพราะว่าผมมันยาวแบบ คืออีกนิดนึงก็ไม่มาถึงแล้วนี่วะ โถมันปิดตาปิดตาแล้วนี่วะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปหาในกรรมส่งกำลังใจไปแทน ได้ครับผมมันไกลแล้วแหละไม่ว่ากัน พี่ดีเป็นคนเปิด ส่วนผมยังไม่คุ้นมันก็ทรงเดิมนะครับแค่ผมไม่ได้ทำ <laughs> มันทรงเดิมที่ผมไม่ทำเฉย น้ำตา ไกลบ้านที่มาจะกลับต่างจังหวัดแล้วจบ จบ อันนี้จบได้เลยนะครับ ไปกินหมูกระทะโดยฟุตบอลด้วยกันไหมครับ วันไหนอะ ถามไม่เฉย ถามไม่เฉยขอบคุณสำหรับ น้องสร้อยคอหมีด้วยนะฮะ ดูแป๊บนะครับเฟลโล่เหรอ พรุ่งนี้มีด้วยเหรอ เป็นหน้าที่ของ น้ำตา Everyday หมูกระทะ River City แม่เจ้าผมต้องเข้าไว้จริงเหรอ River City มันคือตรงเจริญกรุงปะใช่ไหม ไปเรียกหมูกระทะเลย น่าสนใจละ <laughs> หยอกหยอก นี่มันเป็นหน้าที่ของน้ำตา เอ้ย ฮัลโหล ยองเซโย อย่างว่าแล้วอาทิตย์นี้ผม ลากมากี่วันแล้ววะตั้งแต่หนึ่ง เออไม่ไม่ รีกัน ตั้งแต่เท่าไหร่วะ อาทิตย์นี้ลากมาตั้งแต่ สามสิบ สามเอ็ด ว้าวสุดๆไปเลย สามสิบสามเอ็ดหนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ อ่าวันนี้ได้พัก อ่าโอเค คอมจะพังแล้วครับผม ไม่เป็นไรรู้เลยว่างานเยอะ จริงมันแค่ต้องการพักผ่อนนะฮะ ผมก็เลย เลือกที่จะไปดูอนิเมะ <laughs> ใช่ สุดท้ายแล้วเราก็ ก็มันน่ารักอยู่ดีแหละ น้องบอกอย่าเปลี่ยนให้มันพังไป แล้วค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดซ่อมได้ผมก็จะซ่อมแล้วกันนะครับ เรื่องอะไร โซโล่ ดูภาพ แต่ภาพดู drop ๆนะ โซโล่อะ ดู drop ๆกว่า นิดนึง เทียบเทียบกับตอนแรกๆนะ ตอนแรกคือดีกว่านี้นะครับ พรุ่งนี้ใครมาเปิดเพลง Smoothie ผมอาจจะเปิดอาจจะเต้นให้นะ ผมเพิ่งเพิ่งแกะท่าได้ ฟูดี้ฟูดี้ฟูดี้พูดเล่นนะครับ งานพรุ่งนี้มีรวมพลไหม ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมดูกัน ผมดูกัน ผมไปรีโพสต์ไว้แต่ผมยังไม่ได้อ่านไอ้นี่เลย ไปดูแป๊บนะครับ สวัสดี สามารถให้กำลังใจได้ไปเวรอบงาน อ่าโอเคได้ก็ตอนนั้นก็อาจจะไม่มีแล้วมั้ง ลงเองไปเลย ไม่รู้ไง มันไม่ใช่ที่เราอะ บางนารวมตรงไหนอะ ถูกปะล่ะ คือถ้าเกิดอย่างเป็นสยามอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันพอรวมได้พอรู้ที่รวมแต่ถ้าเกิดเป็น เป็นเอ่อ เป็นแถวนู้นอะเราไม่ค่อยได้ไป ครับ ใช่ว่าแต่แถวนู้นมีอะไรอร่อยบ้างครับ ร้านข้างนอกมีที่อยู่อ่าต้องมาสั่งงานกันแหละผมไม่รู้ไงไม่เคยไปครับใช่ คือโซนบางนาเป็นโซนที่ผมไม่ค่อยไปนอกจากจะไปหาพี่โดมอะไรเงี้ยใช่ไปทำฟัน ครับ อากาศร้อนมาก วันนี้ก็กินได้เลยวันนี้ก็ร้อนมาก ครับ คือออกกำลังกายอ่ะคือได้เหงื่อแบบสุดๆอ่ะ วิ่งแค่ครึ่งชั่วโมงผมวิ่งไปชั่วโมงหนึ่งอ่ะคือแบบโห ไปดูแอลฟูแฟนดีมีช็อปแว่นไม่เข้าครับแว่นทรงที่ผมจะเอามันไม่เข้ามันไม่เข้าช็อปไทย ร้อนจริงแอร์รถก็ไม่อยู่ต้องแอร์บ้านละผมปรับแอร์บ้านยี่สิบสี่แล้วอะตอนเนี้ย ตอนแรกปกติเปิดยี่สิบห้า ทรมาน มันเป็นเพราะฉันเองในวันนั้น เป็นความหมาย พอไม่ได้ สุดท้ายก็หายไป ปากจะช้ำๆหน่อยนะผมทา sleeping mask มา อยากฟิลเลอร์ร่องแก้มเลยอะ ควรไหม แต่เดี๋ยวมันจะดูแบบดูดูดูยวบหมดเลยปะมันจะดูตึงไปหมดเลยอะ อย่าดีกว่าเนาะ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ใช้ของอะไร ลอนอ กับ อะไรนะพี่พี่ปาไอสีน้ำตาลที่พี่ให้ผมอะผมใช้สองอัน เจอกันได้ครับอันดับฟอร์เมอร์มาไม่ยกร่องแก้มแล้ว ยกแล้วนะยกแก้ม ให้ใจ ใจ Into D อ่าโอเค Into D ปากฉ่ำจริงอันเนี้ยอันเนี้ย Into D มันคือไม่ใช่ซีรีส์มาหรอกมันคือลิปลิปบาล์มใช่ไหมลิปบาล์ม นั่นแหละใช้อยู่ใช้วันนี้แหละใช้เมื่อกี้เลย มีมาต้นไม้ของมาโนมากิให้ด้วยมานั้นชื่อว่า ปาโนมากิสองครับอะไร ขอบคุณสำหรับจดหมายด้วยนะครับมันดีใช่มันดีมากปากฉ่ำแบบช้ำฉ่ำ ขอบคุณสำหรับจดหมายรักนะครับจดหมายรักส่งไป <laughs> อะไรวะนะ เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่าง เพียงแค่ฉันตก น่าจะไปหลังสงกรานต์เลยครับไม่สงกรานต์เสร็จผมค่อยตัดทีเดียวแล้วกัน เพราะว่ายังอยากเป็นไอ้หนุ่มเอาแว่นคาดอยู่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นภาพจำลองนี่ นี่ภาพจำลองหรือไม่ก็จะเป็น มันต้องแหวกอะดิ มันก็จะเป็นอย่างงี้อ่าน่าอย่างเงี้ย สุดเจ๋งนะผมฟูสุดๆ ซื้อแว่นใหม่ดีขอร้องมันไม่มีอ่ะไม่มีงบแล้วอ่ะค่อยว่ากัน มันก็จะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ย คือลอยเลยฝุ่นเฟินนะครับ ล้างแล้วนี่ขนาดล้างแล้วนะ นี่ล้างแล้วนะเนี่ย แค่คิดถึงเธอ และมันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ แต่สุดท้ายกาลเวลาก็บอกฉันว่าเธอนั้นไม่ใช่ทุกอย่างและฉันก็ไม่ต้องการเธอในตอนนี้ก็มีแค่เพียงฝนที่อยู่กับฉันเพื่อตอนที่เธอในวันที่ฉันต้องการ เธอไม่เธอได้ใช่ ใช่เราใส่แว่นเอาเท่อยู่แล้ว ยกเว้นแว่นสายตานะครับแว่นสายตาผมใส่เอาจริงจังผมมองไม่เห็น แต่สงกรานต์น่าจะไม่ได้ใส่อาจจะใช้เป็น ความรู้สึก ล้วนๆนะจ๊ะ จะคิดถึงเธอ จะบอกรักเธอ ทุกอย่างจบเลยสงกรานต์แขนกุดไหมครับ ไม่รู้ครับไม่รู้ สงกรานต์ไม่ใส่จบอ่าในเราเล่นเราเล่นใส่ใส่ จะบอกรักเธอ นี้ก็เบอร์ซีซั่นเท่านั้น สองเจ็ดห้า สองห้าศูนย์ มันเบลอแหละแต่เราเราชินแล้วอ่ะ เราชินแล้วเพราะว่าเราก็ไม่ใส่มาตลอด เวลาเล่นบาสอะไรเงี้ยก็ ก็ไม่ใส่นะ เล่นบาสก็ไม่ใส่เพราะแบบกลัวแว่นหักนะค่าแว่นมันแพงกว่า ค่าแว่นมันแพงก็เลยไม่ใส่ เดี๋ยวหักอีก เราเดินแยกทาง แล้วก็เดินทางกันต่อ ฉันเจอคน มากมายในวันไหน สุดท้ายก็ คอนแทคก็ไม่ใส่นะเก่งแล้วมันไม่ใส่แว่นมันชิน คือมันชินกับระยะยิงนั่นแหละครับแล้วแบบว่า มันชินอะเออ เรียกว่ามันก็แทกหน้าเบื่อ เก่งแล้ว เราเก่งแล้วเราเล่นบาสมาสุดยอดแล้ว เธอเคยเดินเข้ามาตั้งแต่เธอไปยังคงแบบนั้น ยังรอเสมอแม้เธอไม่มีใคร เหลือที่หนึ่งให้เธอฉันยังเผื่อที่หนึ่งให้เธอเพื่อวันไหนเธอจะกลับมา มาโดยไม่ต้องเสียเวลาฉันจะอยู่ที่หนึ่งให้เธอ จริงๆอะไรอะไรพวกเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับ มันมันไม่เกี่ยวกับสายตานะมันเกี่ยวกับความความเคยชินของแป้นใช่ไหม คือสายตามันก็ส่วนหนึ่งเพราะแบบมันก็ไว้ส่งรูปส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องความเคยชินอะ มันอยู่ที่แขนมากกว่าแรงแขนแบบการฝึกซ้อมการตั้งท่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าห่างหายไปนานนาน เพลงนี้มันเศร้าใช่เพลงนี้มันเศร้าไอ้น้องกันมัน มันนะ ผมน่าจะลงตอนสี่ทุ่มนะครับเพราะว่าน่าจะจะต้องรีบนอนนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้มันต้องนอนเยอะๆอยากเห็นชุดบาร์จังครับ ไปใส่ไปเชียงใหม่นะชุดเลเกอร์แต่ไม่ได้ถ่ายลงเพราะว่า เออนั่นแหละ ทำไมถ่ายตอนเช้า กาแฟกี่แก้ว สามก็อยู่แล้วมั้งสองก็อยู่แล้วจริงๆอ่ะ เธอเคยเดินเข้ามาตั้งแต่เธอไปมันยังคงแบบนั้น เขาไม่ไม่เปิดโฟนใช่ไหมใช่แหละถูกแล้ว ฉัน เหลือที่หนึ่งให้เธอฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ ว่าวันไหนเธอจะกลับมา วันนั้นยังครับประมาณยี่สิบนาทีครับแต่เดี๋ยวผมก็ ผมก็ลง นั่นแหละครับอีกสิบนาทีผมก็ลงครับเพราะว่า ง่วง เป็นเจ้าของที่เป็นพิเศษในใจ ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเธอวันไหนเธอจะกลับมา มาหน่อยไม่ต้องเสียเวลาฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ คนที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอ ได้ครับนอนเก่งมันต้องนอนนั่นแหละมันต้องเก็บ มันต้องเก็บแรง ไว้บ้างครับไม่งั้นผมจะตุย เย่วัตนาเบะ ไอโก อะไรเนี่ย อีกประมาณ แปดนาที ใช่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  ไปกี่โมงออโลเที่ยงครับ ออโลเที่ยงเลยบอกอย่างนี้เลยดีกว่า เลิกเขาดาวก่อนอ่ะได้เหลือเจ็ดนาทีละ แกไปตัวจริงมันเป็นอย่างนี้แหละเมื่อวานก็ไหลไอ้วันนั้นอะวันนั้นที่มา วันนั้นที่มา วันที่เหนื่อยๆอะก็ไหลไหลยาวไปนิดนึง อ่านะครับผม ใช่ มันต้อง on time กันนะ Hola from Portugal Greeting from Thailand อยากให้มันไหลไปบ้างครับพรุ่งนี้ไม่งั้นผมจะไม่มีแรงนะพรุ่งนี้เห็นผมสภาพไหนอะ อ๋อไม่ได้ไปใช่ไม่ได้ไปนะฮะ ใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คิดว่า ด้วยด้วยระยะนั่นแหละผมคิดว่าคนน่าจะไปไม่เยอะหรอกกัน <laughs> ด้วยระยะทางเนาะ ก็ ถ้าเกิดใครไปก็ขอบคุณครับถ้าเกิดไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไร เจ็ดโมงครับผมต้องเจ็ดโมงตื่นแปดแต่งหน้าเจ็ดโมง กินข้าวแล้วเสร็จแปดโมงเงี้ยก็ออกไปแต่งหน้าละ สวยงามอย่างเช่นดาว สวัสดีครับน้องกุ้งกิ๊กเหนื่อยไหมครับ สวัสดีครับทุกคนเหนื่อยไหมครับ <laughs> ฉันยังได้ชิมรสหวานที่ทรมาน ไปกับอาจารย์ไปกับใคร ไปกับ ไป ไปด้วยกันนะ ไป หรือแค่ลาออกกันนะแก ก็ถ้าเกิดไปก็เจอถ้าเกิดไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเกิดไปเจองานหน้า ไม่ได้บังคับกันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ ก็อย่างที่เคยพูดไปว่า เราอะยังอยู่ตรงเนี้ยไปอีกหลายยังประมาณอีกอย่างต่ำก็สองปีอะอะ แต่แบบ ของพวกของพวกแกอะมันด้วยด้วยด้วยตำแหน่งงานด้วยอะไรมันลาไม่ได้เก็ตปะล่ะ เออ ไม่ต้องตอบแหละไม่อยากรู้ละ <laughs> ตอบไปก็ไม่ได้อะไรเหนื่อยเปล่าๆใช่ไหม ยอมเก่งมากครับเก่งมากถือว่าจบงานแล้วหนึ่งงานนะครับพรุ่งนี้เจอกัน สรุปเจอปีละครั้ง ด้วยตำแหน่งลาได้อยู่นะ ก็ถ้าเอ้ยไม่แต่อย่าเหอะเก็บไว้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่อาจจะต้อง อาจจะต้องใช้ช่วงเวลาของพี่เป็นของผม ว้ายตายแล้ว เพียงลองปล่อยกันทาง โอ้พระเจ้านี่มันเสียงรถ ให้ฉันเป็นคนที่รสหวานที่ทรมาน ก็ใช่ครับไม่ใช่เร็วนี้อยู่แล้ว อย่างต่ำเนี่ยก็ จนกว่ามันจะจบอะไรเงี้ยหรือว่าจนกว่าผมจะออกอะไรเงี้ย เสียงคันนั้นเหรอ หลายคันเหลือเกิน มัน หลายคนซิ่งอะนี่ก็เลยช่างมันครับ น้ำตาอีกครั้ง สวัสดีครับคุณเบนซ์ แกไปฉีดฟิลเลอร์อะไรมา แกไปฉีดฟิลเลอร์อะไรมาฉันอยากรู้บ้าง กำลังหาข้อมูลเรื่องฟิลเลอร์อยู่ ดูคลิปไม่จบยอมรับดูคลิปไม่จบ บอกมาเลยไม่ต้องไล่ไปดูคลิปดูคลิปไม่จบ เฉลยมาได้เลยนะ ปรึกษาเพื่อนแล้วหนึ่งแน่นอน ฟิลเลอร์ปากอืมของเราปากจะเป็นยังไงนะ มีฟิลเลอร์ลด มีฟิลเลอร์แบบลดแบบจำนวน <laughs> หยอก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  มันฉีดลดขนาดปากได้ปะรู้สึกปากใหญ่มากเลยวะ รู้สึกแบบปากมันหนา ไทยแท้ น่าจุกมากอันนี้บอกใครอะ น่าจะบอกคนคนนั้น ว้าย ได้ชิมรส ที่ทรมาน เสือเฟอนิก ขำๆขำๆใช่ไหม ไม่ขำก็ได้ขอโทษครับ การเดินทางไปไกลแสนไกล แสนใด ไว้ห้าแปดแล้ว เตรียมลงได้แล้วนะ เตรียมลงได้เลย เอส โอ ว่า ไปวันหนึ่งไปวันหนึ่ง วันนั้นอะ สามสี่ห้าหก เลขนาฬิกาเลขห้าไปเลขสี่เลขห้า เลขสี่เลขห้า แต่ตอนนี้ถึงนี้ ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า บ้างหรือเปล่า เธอใช้คำว่าเรา คนที่เธอจะงามให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบฉันเธอก็พอก็พอ ถ้าใจข้าเรารอเอาไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน อ่ะเลขสี่ไปเลขห้าไปเลขห้าไปเลขห้าไป เอ้ย เลขสี่ไปเลขสี่ไป สี่ ที่แปลว่า forever you ครับผมก็นั่นแหละจะเป็นซีรีส์ของผมเรื่องแรกในปีนี้นะครับ ใช่ อีกสองเรื่องจะตามมา <laughs> อีกสองเรื่องจะตามมานะครับผม โยงเก่งปะ น้องขายตรงเหรอครับ อ่ะแน่นอน ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าเขาใช้ใครรอบ้างหรือเปล่าใครที่เธอไม่ใช่คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบ ก็พอ แต่ที่ข้าเฝ้ารอเอาไปเลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ยงครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับคืนนี้จบกันไปแล้วครับเวิร์กกับเขาอีกไหม รอ รอเขาประกาศแล้วกันครับแต่เดี๋ยวมันต้องมีแหละ แต่รอประกาศดีกว่า ว่าแบบเป็นวันไหนเป็นเมื่อไหร่เป็นตอนไหนเป็นยังไงเป็นกับใคร ถ้าใจของเธอมีคำตอบถ้าเธอวันนั้นก็พอ แค่เธอเฝ้ารอ เอาไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน โอเคฮะใช่ครับผม spoil อะไรไม่ได้อยู่แล้วผมทำได้แค่บอกแค่ว่า เดี๋ยวมันก็มี แต่เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ ก็ก็ก็เจอกันนั่นแหละก็เดี๋ยวเราก็รู้ รอเมื่อไหร่ ฉันจะรอแค่เธอเหมือนกัน มันจะมีมูมูไหมครับ มูมู เย่มูมู มูมู มูมูต้องมีหมีแล้วนะอย่างเงี้ยมูมูมู เย่ แต่วันนี้มีแมนยูนี่หว่าเหมือนแรงหมดนะ ก็ใช่เลยแหละ ไม่ใช่เหมือนนะใช่เลยล่ะ คือมันใช่อ่ะ ไม่มีอะดิ มูมู แม่แม่ อีอี ชูก้าชูก้ารูน เออว่าจะนั่งอ่าน
Inheritance of the legendary.
นั่งอ่านการ์ตูนดูอะไรเล่นๆอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะนอนละ ครับก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รอบ๊ายบาย ใช่บ๊ายบายไงบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ของหัวหัวหอมหัวหอมมากครับสระผมมา อะไรวะเนี่ย บ๊ายบาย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 